สวัสดีครับ ผมชื่อโค้ชบอสนะครับ วันนี้เราจะมาพาเด็กๆออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องลีย่านะครับ แล้วก็น้องสปินครับ โอเค ก่อนการวิ่งนะครับ เราจะมา warm up ด้วยท่านะครับ เพื่อไม่ให้บาดเจ็บในการวิ่งนะครับ หรือว่าให้สามารถเคลื่อนไหวได้ถูกต้องนะครับ โอเค ท่าที่หนึ่งเราจะเป็นวิ่งต่ำนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โอเค ท่าที่หนึ่งเราจะวิ่งต่ำกันนะครับ แบบนี้ โอเค วิ่ง เร็วขึ้นนิดนึง ได้ไหม โอเค วิ่ง อย่างนี้ สาม สอง หนึ่ง โอเค โอเค ท่าที่สองนะครับ เราจะเป็นวิ่งระดับเข่านะครับ วิ่งระดับเข่าคือวิ่งแบบนี้ ประมาณส้นเท้าขึ้นมาตรงเข่าหน่อย โอเค ส้นเท้าขึ้นมาตรงเข่า โอเค สาม สอง หนึ่ง และไป วิ่งระดับเข่า โอเค แบบนี้ เก่งมาก โอเค เหนื่อยไหม โอเคสิบ เก้า แปด ห้าวิสุดท้าย โอเค โอเค ท่าต่อไปนะ เราจะเป็นท่ากระโดดละ เอามือแตะเข่าแบบนี้ แตะใต้ขา ใต้เข่า แบบนี้ โอเค แบบนี้นะ พร้อมไหมครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไป แตะ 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 โอเค สิบวิ สาม สอง และหนึ่ง โอเค relax ลูก Check your arm โอเค อ่ะ ท่าที่สี่ วิ่งเตะขาข้างหลัง โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แบบนี้นะครับ สอง หนึ่ง โอเค ไป ไปไปไป สิบวิสุดท้ายลูก สิบวิครับ ห้าวิ สองหนึ่งโอเคท่าสุดท้ายแล้ว หายใจหายใจท่าสุดท้าย เราจะกระโดดยกขาแบบนี้ ยกเข่าหรือ skip skip โอเค relax ไป สาม สองหนึ่งไป skip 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 ดีมาก ไป นิดเดียว นิดเดียว ฮึบ เก่งมากสปิน ไป ห้าวิ สอง หนึ่ง โอเค เป็นไงกันบ้างครับสนุกกันไหมครับ เราก็ยังมีคลิปวิดีโออีกมากมายนะครับอย่าลืมมาร่วมออกกำลังกายกับพวกเราอีกนะครับขอบคุณครับ